The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องสุดคึกคัก บุญบั้งไฟอีสาน ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ความคึกคักสนุกสนานในงานบุญบั้งไฟอีสานนะครับ ดึงลูกหลานคืนสู่เหย้า สืบสานประเพณีอันดีงาม บั้งไฟขนาดใหญ่ พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า นี่ก็คือไฮไลท์งานบุญบั้งไฟในครั้งนี้นะครับ อยู่ที่การจุดบั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสน แล้วก็บั้งไฟล้าน ก็เริ่มจุดกันที่บริเวณอ่างเก็บน้ำวังลิ้นฟ้านะครับ ตำบลคำเหมือดแก้ว อำเภอห้วยแม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเอง นี่ก็เป็นการเปิดงานบุญบั้งไฟประจำปีของเทศบาลตำบลคำเหมือดแก้ว ท่ามกลางนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลย ที่หลั่งไหลกันเข้ามาชมนะครับ งานบุญบั้งไฟเป็นงานประเพณีของชาวอีสาน หรือบุญเดือน 6 นั่นเอง ชาวบ้านก็จะประดิษฐ์บั้งไฟนะครับ จากภูมิปัญญาท้องถิ่น จุดขึ้นฟ้าเพื่อเป็นสัญญาณ แล้วก็เป็นการบอกกล่าวต่อพญาแถน เทวดาแห่งฝนนะครับ ขอให้ดลบันดาลฝนตก ให้มีน้ำเพียงพอที่จะทำการเพาะปลูก พืชผลทางการเกษตรของตนเองนั่นเอง บุญบั้งไฟเป็นทั้งงานบุญ แล้วก็ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วย ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ให้มีการละเล่น นอกจากนี้ก็ยังมีการละเล่นสนุกสนาน สร้างสีสันเล่นทะเลโคลนกันอีกด้วยนะครับ งานบุญบั้งไฟเนี่ยก็จะมีบรรยากาศแบบคึกคักแบบนี้แหละครับ เสมือนเป็นงานคืนสู่เหย้าของเหล่าบรรดาปู่ย่าตายาย พ่อแม่ แล้วก็ลูกๆหลานๆร่วมกันประดิษฐ์บั้งไฟนะครับ ตกแต่งขบวนบุปผชาติ รถแห่บั้งไฟ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม แล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่น ออกสู่สายตานักท่องเที่ยวทุกคนเลยครับ